และนี่ก็คือ 23 เรื่องจริงในเกม Minecraft บางอันก็อาจจะเป็น detail เล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้มาก่อน แต่บางอันก็ทำให้เราตัวเล็กแค่นี้ได้อะนะ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูกัน แซนก็ฝากทุกคนกด sub และกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 123 ไลค์กันด้วยล่ะ เอาละไปกันเลย และนี่ก็คือกำแพงที่มันโดนระเบิดได้ ส่วนอันนี้ก็กำแพงเหมือนกัน แต่ว่า TNT ระเบิดมันไม่ได้ เป็นไปได้ไงวะเนี่ย และความลับของมันก็คือ มันก็ไม่ใช่บล็อกหินธรรมดาหรอกนะ แต่มันก็คือบันไดที่ผมเอาน้ำไปใส่นี่เอง เท่านี้เราก็ได้กำแพงที่กัน TNT แล้ว แล้วถ้าหากใครจะเอาไปสร้างบ้าน แล้วไม่อยากโดนเพื่อนแกล้ง ก็เอาไปใช้กันได้เลยนะ และนี่ก็คือ Enderman แต่ทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะว่าเราใช้ธนูยิงมันไม่ได้ เอาไข่หรือว่าหิมะปาใส่ก็ไม่ได้เหมือนกัน แต่ทุกคนก็ไม่ต้องห่วง ผมก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราฆ่า Enderman ได้แบบโคตรง่าย และมันก็คือ Dripstone นี่เอง โดยแค่เราทุบ Dripstone ให้มันตกลงใส่หัว Enderman เท่านี้เราก็ฆ่า Enderman ได้แล้วโคตรเจ๋ง และอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ ผมแค่จะมาบอกว่าเราก็สามารถปีน Dripstone ได้เหมือนกัน ไม่เจ็บได้ไงวะเนี่ย โคตรแหลม และนี่คือโทเทมที่มีไว้ช่วยชีวิตเรานั่นแหละ แต่ด้วย command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เราก็สามารถเอาโทเทมมาใส่หัวได้ แต่ว่าเราจะใช้มันได้หรือเปล่าล่ะ ถ้าใครเอาไปลองมาแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ และนี่ก็คือ Ravager ตัวที่โคตรน่ารำคาญที่สุดในเกมนี้ แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่านอกจากที่มันจะตีเราตายได้แล้ว มันก็ยังจะพังผักของเราได้อีกเฮ้ยโคตรน่ารำคาญ และนี่ก็คือบ้านที่ผมสร้างขึ้นมาเอง ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันโคตรสว่าง แต่ว่าไม่มีไฟสักอันเลย และความลับของมันก็คือ ผมก็ใช้บล็อกแสงอันนี้นี่เอง แต่มันก็ไม่ใช่ mod หรือว่า Data Pack อะไรหรอกนะ และทุกคนก็สามารถใช้มันได้ โดยใช้ command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ และก็เอามาใช้กันได้เลย แต่ก่อนที่จะใช้ก็กด sub ให้ผมด้วยแล้วกันนะ และนี่ก็คือปลาโลมา แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ปลานี่ และใช่ ถ้าเราเข้าไปใกล้มัน มันก็จะส่ง buff ว่ายน้ำให้กับเรา มันก็ดูเหมือนจะเป็นสัตว์ที่เป็นมิตรใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่เลย เพราะว่าถ้าหากเราไปตีมัน มันก็จะตีเราคืน เพราะฉะนั้นก็อย่าไปตีปลาโลมาแล้วกันนะ และโลมาก็ไม่ใช่ปลาด้วย และนี่ก็คือ Piglin แต่หลายคนก็คงรู้ใช่ไหมล่ะว่ามันชอบทอง ก็ดูจากดาบมัน เกาะมัน และก็บ้านมันอีก แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าพวก Piglin มันก็มีอย่างหนึ่งที่มันกลัวมาก และก็ไม่อยากเข้าใกล้เลยด้วย และมันก็คือไฟสีฟ้านี่เอง ถึงเหมือนว่าผมกำลังจะขายของ แต่จริงๆก็ไม่ใช่อะนะ แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่อีเมลนี้ได้เลยอะนะ โดยที่พวก Piglin นั้นมันก็จะกลัวไฟสีฟ้ามาก แล้วถ้าหากเราไปวางใกล้มัน มันก็จะแตกตื่นแบบนี้ และมันก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่สปีชีส์ใกล้ Piglin มาก แต่มันก็ไม่ได้กลัวไฟสีฟ้าหรอกนะ แต่ที่มันจะกลัวก็คืออันนี้ ใช่ครับ มันก็คือเห็ดคนอะไรกลัวเห็ดวะเนี่ย และมันก็ไม่ใช่คนด้วยนะ มันก็คือหมู Hoglin นี่เอง โดยที่มันจะกลัวเห็ดสีฟ้านี้มาก หรือว่าเห็ดสีเขียวกันนะ ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยละกัน และถ้าเราไปวางใกล้มัน มันก็จะวิ่งหนีแบบนี้ อะไรวะเนี่ย เห็ดอร่อยจะตาย กินผักกันด้วยนะเด็กๆ ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่าเราก็สามารถขับ minecart บนน้ำได้เหมือนกันนะโคตรตลก และความลับของมันก็คือ soul sand นี่เอง แถมวิธีทำนั้นก็ไม่ได้ยากเลย โดยแค่เพื่อนๆเอา soul sand มาวางแบบนี้ จะยาวเท่าไหร่ก็ได้ ตามใจชอบเลย แล้วก็หาบล็อกมาปิดด้านข้างเอาไว้ จากนั้นก็วางรางทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วก็วางรถรางให้ซ้อนกัน3คันแบบนี้ผลักรถรางแล้วก็ลุยกันได้เลย อ้าวผมลืมไปว่ากำแพงต้องสูงกว่านี้ให้เราใส่รถราง3คันซ้อนกันแบบนี้ผลักรถรางแล้วก็ลุยกันได้เลยโคตรเจ๋งทุกคนที่เคยดูคลิปผมคงจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าเราก็สามารถใช้ dispenser ใส่เกราะให้ตัวเราเองหรือว่าใส่เกราะให้ villager ก็ได้เหมือนกันแต่มันก็มีม็อบตัวหนึ่งใน Minecraft ที่มันก็ใส่เกราะได้เหมือนกันและมันก็ไม่ใช่ piglin หรือว่าซอมบี้ด้วยแต่มันก็คือม้านี่เองใช่ครับม้ามันใส่เกราะได้แต่มันก็ต้องเป็นเกราะม้าเท่านั้นนะโดยแค่เราวางแผ่นเหยียบแล้วก็เอาเกราะม้าใส่ไปใน dispenser เท่านี้เราก็ใส่เกราะให้ม้าได้แล้วโคตรเจ๋งทุกคนรู้หรือเปล่าว่านอกจากที่เราจะคั้นนมจากวัวได้มันก็มีอีกตัวหนึ่งที่เราก็คั้นนมได้เหมือนกันโดยที่ผมจะมีเพื่อนๆเลือก3ข้อแล้วถ้าใครเลือกข้อไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยและคำตอบก็คือข้อ A นี่เองใช่ครับมันก็คือไอ้แพะหน้าโง่ตัวนี้นี่แหละโดยเราก็สามารถคั้นนมแพะได้และเราก็กินได้ด้วยเหมือนกันนะ และนี่คือกล่อง และผมก็สามารถเปิดมันได้ แต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่า ว่าเราก็สามารถล็อกกล่องได้เหมือนกัน แถมเราก็ไม่ต้องใช้กุญแจด้วยอะนะ และความลับของมันก็คือไอ้แมวตัวนี้นี่แหละ โดยถ้าหากบนกล่องมีแมวนั่งอยู่ เราก็จะเปิดกล่องไม่ได้ และนี่ก็คือวิธีการล็อกกล่องของมัน แล้วถ้าจะปลดล็อกกล่องล่ะ ต้องทำยังไง ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าถ้าเราเอาบล็อกไปวางใกล้กระบองเพชรมันก็จะแตกแบบนี้ แต่มันก็มีอยู่ 2บล็อกที่เราสามารถวางข้างกระบองเพชรได้ แล้วมันก็จะไม่แตก และมันก็คือบล็อกแผ่นหิมะกับบล็อก powder snow นี่เอง โดยถ้าหากเราเอามันไปวางใกล้กระบองเพชรมันก็จะไม่แตก แถมเราก็วางสูงเท่าไหร่ก็ได้นะ และนี่ก็คือผม แต่ว่าผมตัวเล็กนิดเดียว และผมก็อยู่ใน Minecraft Snapshot 24W07A หรือว่า 1.20.5 นั่นแหละ โดยถ้าหากทุกคนใช้ command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ เราก็จะกลายร่างเป็นตัวเล็กแบบนี้ได้ แถมเราก็วิ่งผ่านรูได้เหมือนกันนะโคตรเจ๋ง แล้วถ้าหากมีใครชอบอันนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะ ทุกคนก็คงจะรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าใน Minecraft เราก็นอนที่ไหนก็ได้ ในบ้าน บนฟ้า ใต้น้ำหรือว่าใต้ดินยังนอนได้เลย แต่มันก็มีที่หนึ่งที่ผมก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน แล้วมันก็คือใต้ลาวานี่เอง ซึ่งเราก็สามารถเอาเตียงไปนอนใต้ลาวาได้อะนะ แต่ถ้าใครอยากนอนก็เชิญเลย ผมขอนอนในบ้านดีกว่า และนี่ก็คือธนู แต่ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่าธนูก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ ก็เป็นเพราะว่ามันไม่มี looting นี่เอง หรือว่า enchant ที่เราเอาไปตีอะไรแล้วมันให้ของเพิ่มนั่นแหละ ซึ่งมันก็หาได้ในดาบอะนะ แต่ทุกคนรู้หรือเปล่าว่า ถ้าเราถือดาบ looting ที่มือหลักของเรา แล้วเอาธนูไปวางที่มือรอง แล้วถ้าเราลองยิงม็อบดู เราก็จะเห็นว่า looting มันใช้งานได้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นบั๊กของเกม หรือว่าอะไรก็ตามอะนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน และนี่ก็คือ slime block แล้วก็ปลาแซลมอน แล้วถ้าหากเราเสกปลาแซลมอนบน slime block มันก็จะกระโดดสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตกมาตาย นี่ก็คงเป็นวิธีการทรมานปลาที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ สงสารปลาแซลมอนแฮะ แล้วถ้าหากเราพูดถึงเรื่องปลา ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่าถ้าหากเราเอาน้ำมาใน Nether ได้ เราก็สามารถตกปลาใน Nether ได้เหมือนกัน แถมเราก็ได้ปลาจริงๆด้วย อะไรวะเนี่ย แล้วถ้าหากใครอยากรู้ว่าผมเอาน้ำมาได้ยังไง ก็ลองไปดูคลิปนี้กันได้เลยนะ และนี่ก็คือชั้นหนังสืออันใหม่ ซึ่งข้อดีของมันก็มีโคตรเยอะทำให้เราเก็บหนังสือ enchant ได้ หรือว่าเอาไปตกแต่งบ้านก็ได้ แต่ถ้าเป็นผมแล้วก็ เอามาทำประตูลับในห้องสมุดจะดีกว่า เพราะว่ามันใช้งานง่าย แถมโคตรเนียนอีกต่างหาก โดยแค่เราทำประตู piston แบบปกติ แล้วก็ขุดให้มันลึกลง จากนั้นก็วาง redstone torch ข้างหลัง piston แล้วก็หาที่วางชั้นสมุด จากนั้นก็วาง observer ข้างใต้ชั้นสมุด หรือว่าจะด้านข้างก็ได้นะ แล้วก็วาง sticky piston กับ redstone block ข้างใต้ observer เสร็จแล้วก็ต่อวงจรกันได้เลย เท่านี้ถ้ามีใครเอาสมุดมาวาง หรือว่าดึงสมุดออก มันก็ใช้งานได้แล้ว ผมเชื่อเลยว่าถ้าใครอายุเกิน 18 น่าจะคุ้นชินกับไอเทมพวกนี้แน่นอน มีใครจำของสุดโกง หรือว่าของบวกพันในเซิร์ฟ Minecraft มาก่อนกันได้หรือเปล่า และตอนนี้เราก็ทำได้แล้วนะ แต่มันก็ไม่เชิงบวกพันหรอก เพราะว่ามันก็แค่บวก 255 และถ้าใครอยากลองเอาไปเล่น ก็ใช้ command ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะ แต่มันก็จะได้แค่ enchantment เดียว ถ้าอยากได้มากกว่านั้น ก็ลองไปถาม ChatGPT ดูแล้วกันนะ เพื่อนๆจำได้หรือเปล่า ว่าผมก็เคยบอกในคลิปเก่าๆ เกี่ยวกับป้อม snowman อันนี้ที่เราใช้กันบ้านนะหลายคอมเมนต์ก็ได้มาบอกผมว่าป้อมนี้มันโคตรกากเพราะว่ามันไม่มี damage เลยแม้แต่นิดเดียว ผมก็เลยไปค้น Google แล้วก็เจอป้อมอันนี้ ใช่ครับ มันเป็นป้อม Warden นี่เอง แถมมันก็โคตรแรงต่างหาก แล้วทีนี้จะมีใครบอกว่ามันกากหรือเปล่าล่ะ ถ้าใครคิดว่ามันกากก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะ และนี่ก็คือ slime ส่วนนี่ก็คือโคตร slime ตัวโคตรใหญ่ แถมเจ้า slime ตัวนี้มันก็กระโดดไกลมาก แถมตีโคตรแรง ผมจะไม่ลองให้ดูแล้วกันนะ เพราะมันก็ตีแรงเท่าขนาดตัวมันนั่นแหละ แล้วถ้าหากใครอยากลองเสกดู ก็ลองใช้ command นี้กันได้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่า ถ้าชอบผมก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะ และนอกจากที่เราจะมี Discord กันแล้ว ตอนนี้ผมก็มี IG ด้วยนะ ก็จะเอาไว้ลงมีมแปลกๆ หรือว่าเบื้องหลังการถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้แหละ ช่วงนี้เสียงก็แปลกๆไปหน่อยแล้วกันนะ พอดีตะโกนในคลิป Villager เยอะไปหน่อย และก็ฝากขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกกันด้วยแล้วกันนะ ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วแหละ and see you guys next video bye bye อย่าลืมอาบน้ำกันด้วยล่ะ